สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขาองค์นี้นะคะพี่ตลับนี้จะเป็นตลับสีผึ้งกุมารหลวงพ่อเตนะคะพี่จะเป็นตลับสีผึ้งกุมารหลวงพ่อเตนะคะพี่ขาตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทนะคะพี่ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทนะคะพี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่จะมีกุมารจะมีนางกวักนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่ามองแล้วไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขานะคะตลับนี้นะคะพี่ขาเป็นสีผึ้งกุมารหลวงพ่อเตนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทค่ะพี่ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาตลับสีผึ้งกุมารคงทองหลวงพ่อเถจังหวัดนครปฐมนะคะพี่ขาวัดสามงามนะคะพี่นะคะตลับนี้ขอไว้ที่800บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นตะกรุด เนี่ยค่ะที่มีเชือกขั้นกลางๆตะกรุดคู่นี้นะคะเป็นของหลวงปู่บุญนะคะพี่ตะกรุดคู่นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ตะกรุดคู่นี้เป็นของหลวงปู่บุญนะคะพี่ขาแล้วก็จะมีเชือกขั้นกลางนะคะพี่ขาจะมีห่วงให้ด้วยค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะกุนเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่จะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่ดอกนี้ขอไว้ที่500บาทพอค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้ไม่ทราบที่ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้นะคะพี่ดอกนี้ค่ะพี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทเป็นตะกรุดไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ความยาวจะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะพี่ความยาวจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะพี่ขานะคะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อทบนะคะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบตามสภาพนะคะพี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่ก็ขายตามสภาพที่ได้มานะคะพี่ตะกรุดพ่อทบดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ขาพร้อมมีห่วงให้จับแบบนี้เป็นเม็ดดำๆค่ะพี่เป็นของหลวงพ่ออะไรนี่ก็ไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะเบี้ยแก้นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะจ๊ะพี่แม่เบี้ยแก้นี้นะคะพี่ขาหนูก็ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ขานะคะ เหมือนมีตะกรุดอยู่ข้างในด้วยค่ะพี่แล้วก็จะมีเม็ดดำๆอย่างนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาสามเกลือค่ะพี่ขาปิดตาสามเกลือนี่ขอไว้ที่500บาทพอจ้ะพี่ปิดตาสามเกลือนี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์นะคะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์นะจ๊ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อพิงค์องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์ค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขาภาพไม่ชัด add ไลน์มาที่เบอร์โทร
0659180นะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะพี่ขาตามสภาพนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นสิงห์เนื้อตะกั่วนะคะพี่จะเป็นสิงห์เนื้อตะกั่วนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทเหมือนกันค่ะพี่สิงห์เนื้อตะกั่วตัวนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งนะข้างๆจะเป็นเหมือนพระนปกค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทเหมือนกันค่ะพี่กิ่งองค์นี้นะคะพี่ขานะคะแล้วก็มีเหมือนเป็นปกค่ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ขาเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเหรียญนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาเขาเรียกว่าพระชัยวัดอะไรสักอย่างค่ะพี่นะคะองค์เล็กๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ชัยวัดองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้ไม่ทราบว่า ใช่หลวงพ่อโอภาสีหรือเปล่านะคะพี่ขานะคะกลมๆอย่างนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่กลมๆอย่างนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาเป็นพระชัยวัฒน์ค่ะพี่ไม่ใช่พระโสหลวงพ่อโสธรค่ะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรเริ่มพลาสติกนะคะพี่หลวงพ่อโสธรเริ่มพลาสติกค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญนี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่เหรียญปู่ทิมเหรียญนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อโสธรนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะ ใคร แป๊บนึงทำธุระอยู่แป๊บนึง ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันค่ะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะพี่ขานะคะพ่อขันวัดนกกระจาบนี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ขอไว้ที่500บาทปลายทางบอกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้นะจ๊ะพี่เดี๋ยวหนูดูก่อนนะจ๊ะ อันนี้ของอะไรเนี่ย หลวงพ่อแดงเหรอคะพี่ หลวงพ่อแดงหรือเปล่าคะพี่เนี่ยค่ะ เหรียญนี้ขอไว้ที่500บาทนะคะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ขานะคะขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่ขาภาพไม่ชัดก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาน่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่นะคะ500บาทปลายทาง50บาทกันเลยจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า
ส่วนองค์นี้จะเป็นกิ่งแหลมฟ้าผ่านะคะพี่ องค์นี้จะเป็นกิ่งแหลมฟ้าผ่าแหลมฟ้าผ่านี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่ออะไรเนี่ย ไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ วิถีอะไรอะพระพุทธวิถีนายกอะไรเนี่ย เหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ เหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ค่ะเป็นเหรียญเรื่องพลาสติกค่ะพี่ ส่วนองค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ด้านหลังมียันนะคะพี่ ปิดตาหลังยันนี่ไม่ทราบที่นะคะพี่ค่ะขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะคะพี่ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายก้นอุนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายก้นอุ500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่ เนี่ยค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนะคะพี่ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนะคะพี่ขานะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นี่เหมือนท่านนั่งอุ้มบาตรนะคะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่ไข่เชิงเลนนะคะพี่ ปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนนี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันค่ะพี่ค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ มี2องค์นะคะ EP นี้องค์นี้องค์ที่2นะคะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนอันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่อโบ้ยหรือเปล่านะคะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นจักรๆวงๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนนะคะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะคะพี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่ เหมือนมีท่านอุ้มเด็กอยู่ค่ะพี่ อุ้มเด็กแล้วก็มีตะกรุดแล้วก็มีผ้ายันอยู่ตรงที่บนหัวหนุมานแล้วก็ใต้ฐานนะคะพี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่ เป็นรูปหลวงปู่ทิมองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนค่ะพี่ขา ขุนแผนนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ ขุนแผนเริ่มกรอบอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า
ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ปิดตาองค์นี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาขอไว้ที่500บาทค่ะพี่หนูขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่สมเด็จองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อไปค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อไปนะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงองค์นี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อไปเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อหลวงเอียนเหรียญหลวงพ่อไปค่ะพี่ขาเหรียญนี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นงบน้ำอ้อยนะคะพี่งบน้ำอ้อยนี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่งบน้ำอ้อยนี่ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนี่ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่หลวงปู่สุของค์นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่หลวงปู่สุของค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นพระชัยวัดไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่พระกิ่งองค์นี้มีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาใต้ฐานค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ค่ะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยเหรียญกลมพ่อกลวยนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร0840659180นะคะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ